มาเด้อมาเก็บเห็ดปวกเด้อ
ใหญ่
แถวนี้มันเคยเกิดบ่ครับ
แม่นค่ะ
มันเคยเกิดอันเห็ดปวกใหญ่บ่
ตะกี้มันเป็นเห็ดปวกใหญ่
เห็ดปวกใหญ่
มันออกเต็มเบิดตั้งแต่เตาลงมาล่าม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 มา
โอ้ตั้งแต่เตาหุ่นมันบ่ครับ
แม่น
ก็ให้เรามาอยู่นำเอื้อยก็ได้เอื้อยสิเบิ่งเอาเองว่ะ
อ่ะจอยครับ ภาษาสหรัฐเขาเรียกว่าอะไรครับ
mushroom ค่ะ
ฮะ
mushroom
โอ้นั่นละผม
mushroom
ตามนั้นพี่น้อง
บ่าววิท พาเที่ยว มาอีกแล้ว คือเก่าคือเก่า
สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> พ้อกันคือเก่าครับคลิปนี้ พี่น้องครับ
มาเด้อมาเก็บเห็ดปวกเด้อแม่สวยจะกองกดก็ไข่พี่
โอ้ย โอ้ยจะไปจากน้ำขลาดที่แจกอยู่อย่าง
อันแม่เก็บหยังน้อนั่นน้อ
เก็บเห็ดปวกค่ะ
เห็ดปวกอีหยังครับคือเป็นจังซั่น
เห็ดปวกไก่น้อย
ไก่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อยผมมันก็น้อยสมซื่ออีหลีเนาะ
แม่นไก่บ่ทันใหญ่
โอ้ไก่บ่ใหญ่พี่น้องได้หลายเติบด้วยครับ
ไก่น้อย นี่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 เคยกินอยู่บ่ล่ะผู้มาทายน่ะ
โอ้ยบ่เคยครับบ่เคยปาด
กินจักเทื่อดอกเนาะไปเลยไปทนเก็บแนว
แซ่บเลยคันบ่แหย่ <laughs> กะหลังบ่ดีที่แหย่
บ่แหย่ดอก
พี่น้องหลายอีหลีครับ พี่ครับ
โอ้ปอกินเก็บ
แม่นหมดครับนี่
เด็ดขาลงน้ำเลย
โอ้ยพี่น้องครับนี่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 อีกจุ่มหนึ่งพี่น้องนี่ครับนี่โอ้ย
ปลาจะสั่งแห้งดอกเนี่ย
แองดอกไงดอกงามโอ้ยสุดยอดอีละเก็บไหมอีละอีละเก็บเป็นอยู่บ่
บ่เอาละมันน่ะ
เอาโซ่ได้ลูกโซ่นะโซ่นะอุ้ย
อีเหยียบอีแล้วนั่น มันหมดแล้วได้ลูกเก็บมาเก็บมาเด็ดขามันพร้อมเด้อลูกเด้อ
นี่แหละครับ วิถีชีวิตของอีสานบ้านเฮาครับ หาเห็ดครับ หาเห็ด หาเห็ด โอ้
บ่แม่นเห็ดคือเบื่อ เดี๋ยวค่ะ เก็บเห็ดซะก่อน ก่อนสิไปล้างถ้วย เก็บมาเบิดเด้อ ทางถ้วยนั่น เดี๋ยวสิไปล้าง
อยู่บ่ไกลเด้อพี่น้อง นี่เถียงนาเพิ่นนะครับ อยู่บ่ไกลนะครับ จังได๋จังมาเกิดคักเกิดแน่แท้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย นะครับ
เป็นเห็ดปวกใหญ่ค่ะอยู่เนาะ
โอ้ย เห็ดปวกใหญ่
นี่เจ้าของเถียงครับ เจ้าของเถียง เจ้าของเถียง
แล้วแต่มันเห็ดปวกใหญ่นี่
ได้ยินว่าเห็ดปวกใหญ่ ผู้เอาเก็บมาได้อยู่ดอกกับอันกะละมังบักใหญ่ๆ
แถวนี้มันเคยเกิดบ่ครับ
แม่นค่ะ
มันเคยเกิดอันเห็ดปวกใหญ่บ่
แต่กี้มันเป็นเห็ดปวกใหญ่
เห็ดปวกใหญ่
มันออกเต็มเบิดตั้งแต่เตาลงมา ล่าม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 มา
โอ้ ตั้งแต่เตาหุ่นมันบ่ครับ
แม่น
แต่เตามาฮอดพี้เลยบ่ ล่ามลงมาพี้เลยบ่
แม่น ล่ามมาฮอดพี้ก่อนมันสิเซาออกนั่น พญาจาเพิ่นมาพ้อบาดที่นี่ เพิ่นเก็บกองไว้
เก็บกองไว้
แล้วบ่ออกอีกเลยบาดนี้
เอ้า เก็บกองไว้มันเป็นหยังคือบ่ออกอีก มันน่าสิมีเชื้อมันตัว
โอ้โห มันบ่ออกอีกเลย
โอ้
แม่นเบิดได้ โซนทางผุ้นแม่นเบิด ทางลุ่มผุ้นก็แม่นเบิด
บัดนี้อันสำหรับตัวนี้ อันเห็ดปวกไก่น้อยนี่ เฮาบ่ได้เอาเชื้อมาถิ่มมันบ่ครับนี่ เกิดเองมันบ่
เกิดเองมันเด้นี่
โอ้ย พี่น้อง พี่ตาวนซ่อนครับ คุณนะ มึงดูล่ะครับ
ก็ซั่นก็ให้เรามาอยู่นำเอื้อยก็ได้ เอื้อยสิเบิ่งเอาเองว่ะ
อีแม่จะไปจะได้กินครับนี่
เอาไปหมกจ้า
เอาไปหมกกันบ่ครับ
แม่น
อันหมกใส่ไก่บ่ครับ หรือหมกใส่
หมกใส่ใบตองค่ะ
หมกใส่ใบตอง
ไปไกลๆ ปิดไปไกลๆ ไปไกลๆ แล้วค่ะ เด้อ ผู้ไทยมีนี่ เดี๋ยว
โอ้ย
เป็นเรื่อง
เพราะได้หัวครับ เพราะได้หัว นี่แหละครับ คันหยอกผู้สาวบ่ได้ก็หยอกผู้เฒ่าตัวเนาะ <laughs> ขอบคุณพระเยซู
หยอกผู้สาวมันเป็นเรื่อง หยอกผู้เฒ่ามันมีปัญหาเลย
ครับ แน่ๆๆ แม่เหยียบ เหยียบ เหยียบครับ เหยียบ เหยียบ เออ นั่นน่ะ จุ่มบักใหญ่เลยนั่นน่ะ โอ้ย พี่น้อง พี่ตาซ่อนครับ มาหยังครับ มาหยัง
มาคมเก็บเห็ด
มาบางคนเก็บเห็ด
มา มาเก็บได้ยืนอยู่ซื่อ
ๆ มาเก็บซอย มาเก็บซอย
เก็บครับ เก็บ เก็บ พี่น้องมาหาเห็ดครับ มาหาเห็ด
ไปไกลๆ นะพ่นเจ้านี่ เฮ็ดอีหยังกับ
เก็บดีๆ นะพ่น เก็บดีๆ นะพ่น เก็บดีๆ นะพ่น เจ้าอย่าลีลาปานนั้น
จะเป็นตาสั่ง บ่จะขายเอาแม่นี่ อยู่ในนี่บ่ โอ้ย
เจ้าบ่สั่นตัวล่ะ
อุ้ย แม่ พี่ให้เบิ่งนะครับ พี่ให้เบิ่งนะ โอ้ย พี่น้องมึงดูล่ะครับ
พี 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 เขาสิอันสอนเขาเห็น
แม่พี่ค้ามัน
ที่ละเป็นฝูงเป็นโงนขึ้นมา
ปาดเบิ่งดูล่ะพี่น้อง พี่ครับพี่ครับ ยุ่มๆอยู่ครับนี่ อุ้ยครับเบิ่งนี่
เฮ้ยนี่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 มาหลายเท่านี้ลาลาลาฮัมปีนี่
ปาดบ้านที่นี่พี่น้องเอ้ย
เป็นหวีเป็นหวีอยู่
เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อย โอ้ย
อีหลาเด็ดขามเด้อลูก เดี๋ยวแม่ใหญ่สิล้างบ่ได้เด้อลูกเอ้ย
มันอาวุโสอาวุโส
อะแม่ บัวมันยังแข็งอยู่เด้ มันบ่ทันอาวุโสเด้
อัน มาหยังครับนี่
มาเบิ่ง
มาเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ
mushroom A little bit mushroom
อืม
หยังเนาะ
ไม่หยังเนาะบัดที่นี่เนาะ
ภาษา
น้อยน้อยน้อยเห็ดครับ
น้อยเห็ด อู้พี่น้องก่อนซ่อนครับมาซ่อนครับเพิ่นอุ้ยมึงเนี่ยนะ หลาย เอ้ย
คือบ่มาเก็บแต่เมื่อวานนี้ เรียกว่าอะไร A little bit mushroom ได้ไหม
จอยครับ ภาษาสหรัฐเขาเรียกว่าอะไรครับ
Mushroom ค่ะ
ฮะ
Mushroom
โอ้นั่นแหละผม
Mushroom
ตามนั้นพี่น้อง mushroom ผมสำเนียงผมอาจจะเข้มแข็งกว่าเพราะว่าเพิ่นจอยเพิ่นยังสำเนียงบ่ได้เข้มแข็งปานใด ครับครับครับ
เฮ็ดเลย
เนี่ยบ่เล่าก็ได้ตัวบัดที่นี่
ตัวน้อยๆป่ะ
เออ
มันเป็นเห็ดอย่างเนาะ
เห็ดปวก
เห็ดปวกไก่น้อย
เออเห็ดปวกไก่น้อย
เนาะ
ไก่มัน
โอ้หลายพี่น้องหลายหลาย พี่ครับ นี่ก็ออกนะครับ ออกเป็นสายไปเลยครับพี่น้อง นะครับ หลายแห้งดี โอ้หลายแห้ง
นอน
ครับ นี่คือพ่นที่เพิ่นว่า มันเคยออกนะครับ ซึ่งอยู่จากสถานที่เพิ่นเก็บบ่หลายปานใดบ่ไกลปานใดเนาะครับ เพราะว่า หม่องนี้มันเคยออกเห็ดปวกใหญ่นะครับเพิ่นว่าเห็ดปวกใหญ่มันออก แต่ตอนนี้บ่ออกแล้ว แต่ว่าเห็ดปวกไก่น้อยออกหลายแห่งหม่องหันนะครับ เป็นสถานที่หม่องหันล่ะครับหลายแห่งนะครับ พี่น้องครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามารับชมคลิปนะครับ ขอบคุณนะครับมื้อนี้นะครับบ่าววิทพ้อเหตุฉุกเฉินก็เลยมาถ่าย นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งสำหรับเห็ดปวกไก่น้อยนะครับ อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเด้อคันเห็นว่าคลิปนี้ม่วนหรือว่าสนุกสนานก็ ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องบ่าววิทนะครับกดกระดิ่งให้พร้อมนะครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้อยู่ดีมีแห้งทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวยครับ สวัสดีครับพี่น้อง